สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กันกับ Toyota Camry 2.5 Sport นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่มา เป็น line-up ใหม่นะครับที่มาแทนรุ่น 2.0G เดิมที่ยกเลิกไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีการปรับเพิ่มราคาเพิ่มราคาแค่ 30,000 บาทนะครับ เราก็จะได้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับมาใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันนะครับว่าเขาจะมีความคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ครับสำหรับเจ้า 2.5 Sport นะครับ จุดสังเกตแรกๆก็คือโลโก้เขานะครับจะแตกต่างจากตัวไฮบริดนะครับ จะไม่มีความเป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับ โคมไฟหน้าตัวนี้จะให้มาเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น LED เต็มระบบนะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะเห็นแตกต่างก็คือการตกแต่งของกันชนนี้นะครับ จะเป็นสีเงินๆนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ มือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกัน ส่วนล้ออลอยนะครับเขาจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ พร้อมยาง Bridgestone T005A นะครับ ครับสำหรับเมื่อมามองที่ด้านข้างนะครับ ถ้านำไปเปรียบเทียบกันระหว่าง Accord กับ Camry นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัว Accord มีมิติตัวถังที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะหลักเป็นหลักเซนติเมตรนะครับ ก็ แต่การออกแบบของเขาอะทั้ง Accord ก็จะมีรูปแบบของเขา ของ Camry ก็จะมีรูปแบบเฉพาะตัวของเขานะครับ ซึ่งจากที่เรามองของรูปลักษณ์ด้านข้าง ด้านหน้าด้านหลังแล้วนะครับ จะเห็นว่า ทาง Camry เขาจะออกแบบมาในแนวที่เรียกว่าออกในแนวหรูหราภูมิฐานนะครับ เป็นรถเน้นใช้งานนะครับ ก็ อยู่ที่ การเลือกใช้งานแล้วกันนะครับ ว่าชอบแบบแนวทางไหนนะครับ ครับและสำหรับด้านท้ายนะครับของเจ้า Camry 2.5 Sport ตัวนี้นะครับ ไฟท้าย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเล่นลูกเล่นข้างในใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่รูปทรงก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ ของ 2.5 Sport จะมีความพิเศษตรงที่ว่าท่อเสียด้านล่างเนี่ยจะออกปลายสองข้างเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นพวกไฮบริดนะครับเขาจะมีปลายออกแค่ข้างเดียวนะครับ ก็จะดูแตกต่างเป็นจุดแตกต่างที่เพิ่มขึ้นมารวมถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียม แต่ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ครับสำหรับด้านขุมพลังของเจ้า 2.5 Sport ตัวนี้นะครับ Camry จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับที่ให้แรงม้าถึง 209 แรงม้ากับแรงบิด 250 นิวตันเมตรนะครับซึ่งถ้านำไปเปรียบกับอีกค่ายหนึ่งนะครับที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรงนะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับ ทางฝั่งนู้นนะเขาจะมีแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับกับแรงบิดอยู่ที่ประมาณ 243 นิวตันเมตร ความจุน้อยกว่านะครับแต่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับสำหรับตัวนี้จะมาพิเศษกว่าสำหรับผมนะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 speed นะครับซึ่งเป็นเกียร์แบบ torque converter นะครับทางฝั่งของคู่แข่ง ทาง Honda Accord เขาจะเป็นแบบ CVT นะครับซึ่งอันนี้ก็ feeling ก็จะแตกต่างกันนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมชอบแบบ torque converter มากกว่านะครับก็ถือว่าแต่ทั้งคู่น่ะผมว่าใช้งานได้ทั้งคู่แหละนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้ของ Camry 2.5 Sport เนี่ยสามารถรองรับน้ำมัน E85 ได้อีกด้วยครับ ครับส่วนเรื่องการขับขี่จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับว่า จะขับขี่สนุกแค่ไหนครับสำหรับเจ้า Camry 2.5 Sport นะครับซึ่งครั้งนี้นะครับ เราบินมาจากกรุงเทพนะครับเพื่อมาร่วมงานกิจกรรมของ Toyota Motorsport นะครับแล้วเราจะได้ขับเจ้า Camry 2.5 Sport ตัวนี้นะครับกับกรุงเทพนะครับเดี๋ยวตามไปชม feeling การขับการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันในรถต่อครับผม
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงการเดินทางจากเชียงใหม่กลับกรุงเทพนะครับ โดยรถที่เราได้ทดลองขับในครั้งนี้ก็คือ Camry 2.5 Sport นะครับ เราเริ่มด้วยการมานั่งสบายๆที่ด้านหลังกันก่อนนะครับ จากความกว้างขวางของเบาะด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าสบายมากนะครับ พื้นที่เหลือเพียบเลยครับ นะครับข้างหน้าเขานั่งกันแบบสบายๆนะครับ เราก็นั่งสบายเหมือนกันนะครับ สำหรับเบาะนั่งของตัว Camry ด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับ นั่งสบายนุ่มแล้วก็ดูกระชับตัวนะครับ คือเน้นการนั่งที่สบายนะครับ จากตัวรถนะครับที่เขา พัฒนาโครงสร้างแบบ TNGA นะครับ เน้นศูนย์ถ่วงต่ำนะครับทำให้ตัวรถทรงตัวน้อยลงนะครับ ก็ที่นั่งมาเนี่ยก็ประมาณระยะประมาณหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกได้นะครับถึงความนุ่มนวลของช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut นะครับ ด้านหลังเป็นแบบปีกนกคู่นะครับ ก็ ยังไงรถ Camry เขาเน้นเรื่องความสบายของการนั่งอยู่แล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมา น้อยนะครับ เพราะมันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ คือรุ่นนี้นะครับเขาจะมาแทนรุ่น 2.0G ตัวเดิมนะครับ ตัดตัวนั้นออกนะครับ แล้วมาเป็น 2.5 Sport ตัวนี้นะครับ ก็คือได้เครื่องยนต์เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีออปชั่นต่างๆ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ถือเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Camry นะครับ ราคาก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย 2-3 หมื่นนะครับ ก็ได้เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นที่เรียกว่า น่าจะขับได้สบาย เดี๋ยวเราจะได้ไปขับกันในช่วงต่อไปนะครับ สำหรับตอนนั่งอยู่ตรงนี้ ก็ นอกจากความสุขสบายในการนั่งนะครับของผู้โดยสารเนี่ยเขาก็ยังมีนี่มาให้นะแดดส่องนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ม่านนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องไปหาอะไรมาแปะ ก็เป็นอีกความสะดวกสบายนะครับ รวมถึงมีช่องแอร์นะครับ แยกเป็นช่องตรงกลางเนี่ยให้ด้วย แล้วก็มีจุดชาร์จไฟนะครับ ที่วางแก้วก็มีมาให้นะครับ ที่วางแก้วก็มีมาให้เปิดตรงพักลักนี้ขึ้นมานะครับ สามารถวางขวดน้ำได้ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ถ้าวางแก้วเตี้ยๆเนี่ยน่าจะใช้งานได้นะครับ ก็เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เป็นขบวน ความเร็วที่เราใช้หลักๆ ก็จะตามกฎหมาย เพราะว่าเรามากันเป็นรูปขบวนนะครับ มีกันมา 6 คัน ประมาณ 6 คันนะครับ มีรถนำนะครับ เดินทางกันแบบสบายๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เราอาจจะได้ไปปรับเปลี่ยนนั่งในตำแหน่งต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะสุขสบายแค่ไหนกันบ้างนะครับ
ครับตอนนี้ผมก็มารับหน้าที่เป็นผู้ขับบ้างนะครับ ผมรับจากไม้จากลำปางนะครับ วิ่งมุ่งหน้าสู่จังหวัดตากนะครับ การเดินทางของเราก็อย่างที่บอกไปครับเป็นขบวนนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็ ปลอดภัยกับเราด้วยนะครับ เราขี้เกียจมีปัญหากับเรื่อง ความเร็วนะครับ ก็วิ่ง 120 นะครับ ไม่เกิน 120 มีรถนำนะครับ ขับขี่ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับในตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยผมรู้สึกได้เลยนะครับก้าวขึ้นมานั่งก็ ความสุขสบายของตัวเบาะนะครับ ในรุ่น 2.5 Sport เนี่ย เบาะผู้ขับขี่ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ 8 ทิศทางนะครับ ผู้นั่งโดยสารก็ไฟฟ้าแต่แค่ 4 นะครับ ตัวเบาะก็นั่งค่อนข้างสบายนุ่มดีครับ เป็นหนังกึ่งสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่หนังแท้นะครับ พวงมาลัยของเขาก็จะรูปทรงมาตรฐานของ Toyota นะครับ มีการตกแต่งบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้น เน้น ความคุ้มค่านะครับ ในรุ่นเริ่มต้น ความสวยงาม ความหรูหราก็อาจจะน้อยลงไปจากรุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีระบบขับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าตรงฝั่งขวามือปุ่มเนี่ยจะหายไป 2 ปุ่มนะครับ ปกติจะมีตรงนี้สลับเพิ่มระยะ ความห่างจากคันหน้า นะครับ มาตรวัดต่างๆก็ มีมาให้ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าผมว่าโดยส่วนตัวผมชอบมาตรวัดแบบที่เป็นเข็มๆเนี่ยผมว่ามันคลาสสิกดีนะครับ ดูง่ายชัดเจนด้วยนะครับ ส่วนตรงจอตรงกลางเขาก็จะมีจอเป็นดิจิตอลแจ้ง พวกข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งตอนนี้เราขับมา100 กว่ากิโลแล้ว ตอนนี้ขึ้นมา 14.9 นะครับ นั่ง 3 คนนะครับ ขับขี่ความเร็วกฎหมายกำหนดไม่เกิน 120 นะครับ มาเนียนๆ เครื่องยนต์ 2,500 ถือว่า คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าไม่ได้โหดร้ายเหมือนยุคเก่าก่อนนะครับ ที่เครื่องยนต์เกิน 2,000 นี่แบบว่าไม่ไหวเลยเครื่องค่าน้ำมัน
แล้วที่สำคัญอันนี้ E85 นะครับเติมได้ ลดไปอีกนะครับเพราะว่าถ้าเดินทางไกลผมว่าค่อนข้างคุ้มนะ วิ่งให้มันหมดไปทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปคาถังไว้ ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าเพราะว่าราคาต่างกันเยอะพอสมควร กับเบนซินแบบทั่วๆไปครับ สำหรับเรื่องการขับขี่ตอนนี้เราผ่านเส้นโค้งบ้างนะครับช่วงโค้งหนักๆเนี่ย มีพี่ท่านหนึ่งขับไปแล้วเรานั่งข้างหลังก็รู้สึกว่าการโค้งตัวค่อนข้างน้อยนะครับอย่างที่เขาบอกแล้วว่ารถไซส์มันใหญ่ฐานล้อยาวนะครับ พอเรามาขับเนี่ย ก็ถือว่าพวงมาลัยเนี่ยเขาออกแบบมาดีนะครับไม่หนักไม่เบานะครับคุมกำลังดี คือขับแล้วก็ อาจจะไม่ปรุดปาดมากนะครับเหมือน ตอนลงจุดพักเนี่ยเราได้คุยกับน้องที่ขับตัวไฮบริดมาเขาบอกว่าอัตราเร่งสนุกเลยมันก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าตัวนั้นเขาจะมีมอเตอร์ช่วยของเรานี่เป็น 2.5 เบนซินเครื่องยนต์ล้วนๆนะครับ ก็เรียกว่าเพียงพอใช้งานแล้วก็ สำหรับคนที่สบายใจในการดูแลรักษาที่ไม่ต้อง มีระบบอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับบางคนอาจจะคิดเรื่องนี้เป็นจุดใหญ่เหมือนกันนะครับเวลาใช้รถ ก็สามารถใช้งานกันได้สบายๆนะครับ การตกแต่งภายในนะครับ ก็เกือบจะเหมือนตัวท็อปแหละ แต่ต่างกันที่การเล่น วัสดุบางตัวเช่นคอนโซลแผงประตูบางชิ้นเนี่ย จะยัง ไม่หรูหราเท่ากับตัวที่มีรุ่นที่สูงกว่านะครับ แต่รุ่นนี้ก็คือมีมาคล้ายๆกันคอนโซลแบบนุ่มแล้วนะครับ แต่ตรงพื้นผิวเนี่ยในการเล่นเนี่ยเขาจะมีลายมงลายไม้กันในรุ่นท็อปแต่นี่จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับเป็น พลาสติกด้านๆนะครับ ระบบเกียร์ก็เป็นคันโยกธรรมดาดั้งเดิมของ Toyota เขามีโหมดสปอร์ตผลักเข้าเป็นโหมดสปอร์ตเลือกบวกลบได้นะครับแต่คันนี้จะไม่มี paddle shift มาให้นะครับ paddle shift จะไปมีในรุ่น 2.5 พรีเมียมขึ้นไปนะครับ ก็ตามราคาครับผมว่า แต่ต้องบอกนะครับว่าถ้าใช้งานนะผมว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือถ้าไม่ได้คิดว่า จะต้องไป หรูหราอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็คือราคาจะ ประหยัดคุ้มค่าในค่าตัวของมัน1.4 ล้านกว่าๆนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกแหละครับเพิ่มจากตัว 2.0G เดิม ที่ตัดออกเนี่ยแล้วเอาตัวนี้มาแทนเนี่ยนิดเดียวนะครับแต่ได้เครื่องยนต์ใหญ่กว่าขับสบายกว่า อัตราเร่งแซงดีกว่าเยอะนะครับ อย่างตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรอบเครื่องจะอยู่แค่ 1,500 นิดๆ 1,500 หน่อยๆเองนะครับ ก็คือ รอบเครื่องต่ำๆสามารถใช้งานวิ่งความเร็วแบบนี้ได้ก็ อัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็จะไม่ได้โหดร้ายมากนะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าใช้งานได้นะครับสบายใจเดินทางไกลๆก็ค่าน้ำมันไม่กินเรานะครับ สำหรับถ้าสมมติเลือกความเร็วสัก120 ก็จะขึ้นไปแตะๆ 2,000 นะครับประมาณแถวนั้น เรียกว่าเครื่องใหญ่เดินทางไกลนะครับผมว่า มันจะ ขับดีกว่าเนียนกว่านะครับถ้าใครเคยเดินทางไกลหรือใช้งานรถเดินทางไกลบ่อยๆถ้าเคยขับรถเล็กๆนะครับเครื่องยนต์ 1,600 1,800 อะไรเงี้ย นี่มาเจอ 2,500 นะครับแล้วจะรู้สึกเลยครับว่ามันขับง่ายนุ่มนวล เราสามารถเรียกพละกำลังได้เรื่อยๆเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ ขับมาแล้วรู้สึกได้ก็คือเรื่องเสียงภายนอกโดยสารนะครับที่เขาทำได้ ดีเลยสำหรับ Toyota ในรุ่นนี้นะครับ ก็น่าจะมาความดีความชอบของ TNGA ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ระบบช่วงล่างระบบโครงสร้าง แล้วก็การบุต่างๆ เพราะว่า Camry ก็คือรถตัวธงของเขาแล้วในที่ผลิต ขายบ้านเราเป็นรุ่นใหญ่ในระดับหนึ่งแล้วถ้าจะ เอาหรูหรากว่านี้ก็ต้องไปแบรนด์รุ่นพี่เขา Lexus อันนั้นก็อีกเลนหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแหละครับกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังเดินทางกันอีกไกลนะครับ ก็จะพบกับเส้นทางต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดแวะพัก รับทานข้าวเที่ยงนะครับ จากเชียงใหม่มา272กิโลนะครับเราใช้น้ำมันไป 16.3 กิโลลิตรนะครับที่ความเร็วไม่เกิน120นะครับเพราะเราตามมันมาเป็นขบวนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า ก็ใช้งานปกติครับนั่งกัน3คนขับเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ช้ามากไม่เร็วมากครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดพักหนึ่งนะครับปตท.สลกบาทนะครับเราเดินทางมาจากจุดแวะพักกินข้าวเที่ยงเนี่ย ประมาณ130กว่ากิโลนะครับ ก็เดินทางมาด้วยความเร็ว ประมาณเดิมครับก็คือเน้นที่120แล้วกันนะครับ ตัวเลขที่ได้ตอนนี้อยู่ที่ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตร จากหลายๆช่วงที่เราได้ลองมานี่ก็ถือว่าตัว Camry 2.5 Sport ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเพราะผมถือว่าเครื่องยนต์ 2.5 เบนซินเนี่ยทำได้ขนาดนี้ นะครับวิ่งทางไกลทางยาวคนนั่ง3คนสัมภาระข้างหลังอีกนะครับ อยู่ระดับ 15 16 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับ เชื้อเพลิงที่เราต้องเสียไปนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับว่าเราสามารถมีตัวเลือกได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น เบนซินธรรมดานะครับแก๊สโซฮอล์นะครับรวมถึง E85 ที่สามารถรองรับได้ด้วยคันนี้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับกับการใช้งานเดินทางกับรถขนาดไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับกับ Camry 2.5 Sport เครื่องยนต์เบนซินครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้มานั่งในผู้โดยสารด้าน หน้านะครับคู่กับผู้ขับขี่นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเบาะก็ feel นั่งก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะปรับ ไฟฟ้าได้แค่4ระดับนะครับ ก็คือเลื่อนเข้าเลื่อนออก ปรับพนักได้แค่นั้นเองนะครับ สำหรับ ตรงนี้พอมานั่งตรงนี้แล้วก็จะเห็นถึงการตกแต่งวัสดุต่างๆที่จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับเช่นการเล่นขอบ ต่างๆนะครับวัสดุที่ตกแต่งที่คอนโซลเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับรุ่นที่สูงกว่านะครับ คอนโซลต่างๆเนี่ย จะมีปุ่มต่างๆที่น้อยลงฟังก์ชันน้อยลง เรียกว่าเป็นรุ่นประหยัดของ Camry แล้วกันนะครับ ก็ ถ้านำมาใช้งานนะครับเป็นรถ ประจำบริษัทนะครับรถ fleet รถอะไรเนี่ยผมว่าเหมาะเพราะว่าออปชันบางตัว มันเป็นออปชันที่ดีจริงๆครับแต่ว่าบางทีมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปมีนะครับก็สามารถลด cost ลงมาประหยัดค่าใช้จ่ายเพื่อใช้งานให้คุ้มค่าได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวที่ไม่มีหลังคาซันรูฟนะครับ รุ่นอื่นขึ้นไปเนี่ย 2.5 พรีเมียมเขาก็จะมีหลังคาซันรูฟรุ่น 2.5 ที่เป็น ไฮบริด เขาก็จะมีหลังคาซันรูฟนะครับ ครับ ภายในก็แตกต่างประมาณนี้ครับเรื่องความหรูหราการตกแต่งต่างๆนะครับ สำหรับเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัยรุ่นนี้ก็จะหายไปพอสมควรนะครับหายไปพอสมควรเพราะว่าเป็นรุ่นประหยัดจากรุ่นบนนะครับและถ้านำไปเทียบกับตัว ของ 1.5 เทอร์โบของตัว Accord นะครับ ก็ทางนู้นเขาจะแรงม้าน้อยกว่าแรงบิดน้อยกว่านะครับ ขนาดตัวรถเขาจะ ใหญ่กว่านิดเดียวนะครับ ภายในห้องโดยสารผมว่ากว้างพอๆกันแต่เขาจะได้ เรียกว่าอุปกรณ์ความปลอดภัยไอตัวช่วยนะครับ ฟังก์ชันการช่วยทางนู้นจะได้ Honda Sensing เพิ่มขึ้นมาในรุ่นล่างสุดของเขานะครับ รุ่นล่างสุดของเขาก็จะราคาพอๆกันนี่แหละ1.4 ล้านกว่า แต่เขาเพิ่มออปชันเข้ามาก็เลยทำให้ ดูว่าระดับของความ ใช้งานเนี่ย ถ้าคนที่เน้นเรื่องฟังก์ชันทางนู้นก็อาจจะคุ้มค่ากว่า นะครับแต่ถ้าเน้นนั่งนุ่มสบายแบบ ภายในเรียบๆภายนอกก็เรียบๆหรูๆธรรมดานะครับไม่ได้แบบออกแนววัยรุ่นมาก ก็ทางนี้ Camry ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปลองดูครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมว่านะ ไปลองนั่งดูนะครับเพราะรถแนวนี้มันเป็นรถที่ต้องไปลองนั่ง เป็นรถไซส์ใหญ่นะต้องเน้นนั่ง ไปลองนั่งทั้งสองแบรนด์ดูแล้วเอามาเปรียบเทียบกันเอาว่า ราคาเท่านี้ราคาเท่านี้ออปชันอะไรที่หายไปแล้วมันจำเป็นสำหรับเราหรือเปล่านะครับก็ไปลองดูกันนะครับ
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ Toyota Driving Experience นะครับซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางนะครับ ช่วงเช้าเราเดินทางจากเชียงใหม่นะครับด้วยรถคันนี้นะครับเป็น Camry 2.5 Sport นะครับ เมื่อถึงจุดหมายนะครับระยะทางรวม700กว่ากิโลนะครับ อัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 15.8 กว่าๆครับเรียกว่า คันนี้ขับ3มือก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ15 16 16 นิดๆนะครับ ก็ถือว่าผมว่าให้ความคุ้มค่าในการใช้งานนะครับส่วนเรื่องสมรรถนะในเรื่องของอัตราช่วงล่างต่างๆเนี่ยก็ให้ความนิ่มนวลใช้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของพละกำลังนะครับผมว่า 2.5 เนี่ยมีมาให้ดีกว่าตอน 2.0 ที่เขาตัดออกไปนะครับใน 2.5 ที่ใช้งานมาผมว่าใช้งานได้ดีโดยเฉพาะเรื่องของระบบเกียร์ 8 สปีดอัตโนมัติเนี่ยให้การถ่ายทอดกำลังที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับซึ่งถ้าสนใจก็ลองไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งเขาดูนะครับอย่าง Honda Accord นะครับแล้วคุณจะรู้นะครับว่าคุณต้องการใช้รถประเภทไหนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube Channel ของ AutoThailand ด้วยนะครับเราจะมีรีวิว รถใหม่ทดลองขับรถใหม่ต่างๆมาให้ได้ดูกันนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ